สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ชวนมาทำขาหมูต้มยำใบชะมวงค่ะ สูตรนี้เด็ดจริงๆนะคะ ขาหมูเปื่อยๆนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีความเปรี้ยวจากตัวใบชะมวงนะคะ อร่อยมากๆ ต้องลองทำนะคะ ถ้าเผื่อใครยังไม่ลองค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการต้มน้ำนะคะ 1.5 ลิตรนะคะ แล้วก็นี่เป็นขาหมูที่เลาะกระดูกออกแล้วนะคะ ใช้ปริมาณ 850 กรัมค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะ อันนี้ต้มด้วยไฟแรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ตัวขาหมูลงไปนะคะ ใครจะใช้ที่เป็นขาหมูสับทั้งกระดูกก็ได้นะคะ แต่ว่าปู้ไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะคะ ปู้ชอบแบบที่กินเอาสะดวก ก็จะใช้เป็นขาหมูแบบที่เขาเลาะกระดูกเอาแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นโตๆแบบนี้นะคะ ชอบกินแบบนี้มากๆ ตอนนี้ก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ พอน้ำมันเดือดพล่านได้ที่จะเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ค่อยๆตักฟองทิ้งนะคะ ตักฟองทิ้งให้หมดนะ เพราะตรงนี้มันจะทำให้ตัวต้มยำของเรามีกลิ่นคาวนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆช้อนฟองทิ้งไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เบาไฟลงนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟค่อนมาทางอ่อนนะคะ รุมๆไปเรื่อยๆ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือว่า 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ขาหมูของเราก็จะเปื่อยนุ่มได้ที่ก็มาปรุงรสค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ สมุนไพร อันนี้ใส่เพื่อความหอมนะคะ เป็นเครื่องต้มยำอยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่พวกพริกนะคะ เป็นพริกสดนะคะ ผู้ใช้พริกแดงจินดา แล้วก็พริกขาวบ้านนะคะ มีกระเทียม มีรากผักชีนะคะ แล้วก็มีหอมแดง ทุกอย่างนี่คือทุบพอบุบๆค่ะ ปริมาณก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ใช้เป็นรสหมูประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต้มมาถึงตอนนี้นะ จะบอกเลยนะคะว่าหอมมากๆเลยค่ะ หอมพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด กลิ่นสมุนไพรไทยของเรานี่คือสุดยอดจริงๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ตัวทีเด็ดของเรานะคะ พระเอกของเรานั่นก็คือใบชะมวงค่ะ ใช้1กำมือใหญ่ๆนะ ผู้จะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้นะคะก็จะต้มต่อไปอีกราวๆสัก 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นรสของใบชะมวงเขาออกมา ให้ความเปรี้ยวเขาออกมาค่ะ ต้องขอแนะนำเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำต้มยำที่ใส่ใบชะมวงนะคะ คุณต้องลองสักครั้งค่ะ แล้วจะติดใจ เพราะว่าปู้ชอบความเปรี้ยวที่มาจากใบชะมวงมากๆค่ะ แล้วก็มีเมนูหลากหลายเลยที่ทำจากใบชะมวงนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแนะนำอีกทีนึง แล้วก็อีกหนึ่งทีเด็ดนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวพริกแห้งค่ะ ของปูเนี่ยเอาไปทอดนะคะ แล้วก็มาขยำขยำให้กลิ่นรสความเผ็ดเขาออกมานะคะ แล้วก็ใส่ไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วย เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้โห นี่ตอนที่พากย์เสียงอยู่นี่ก็ยังนึกถึงอยู่นะคะ ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะ ใครที่ไม่เคยทำเมนูที่ใส่ใบชะมวงนะ ขอย้ำอีกทีว่าอร่อยมากๆ มันเป็นความเปรี้ยวที่อธิบายไม่ถูกอะค่ะ มันมีความเปรี้ยวที่มีมิติ ไม่แหลมจนเกินไป มันมีความนัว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 เนี่ยค่ะ โอ้โห
มาหยิบถ้วยออกให้นะ
ยิ่งมาต้มยำกับขาหมูนี่ทีเด็ดเลยค่ะ แต่ก็เป็นเมนูขาหมูที่อาจจะกินไม่ได้บ่อยๆเนาะ เพราะว่าก็เกรงใจไขมันเหมือนกันนะคะ ใครทำตามแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ